สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการพบอิทธิ์ พิชิตโชคอีกครั้งนะฮะพบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา หกโมงเย็นหลังเคารพธงชาติในช่อง พี เอส ไอ Channel สาระดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลขศูนย์แห่งนี้นี่เอง คุณผู้ชมครับวันนี้ผมยืนอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ฮะและจังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นใครไปไม่ได้ฮะอยู่ซ้ายมือผมนี้รอที่จะขย่ำเหยื่ออยู่แล้วนะฮะพี่รงเชียงใหม่ครับสวัสดีครับพี่รงครับพี่รงครับวันนี้เรายืนกันอยู่ที่ร้าน
นครพิงค์แซ่
นครพิงแซดต้องขอบคุณเขาเลยนะเพราะว่าเขาเอื้อเฟื้อสถานที่ให้เนื่องจากนครพิงแซดของเราเนี่ยเป็นร้านใหญ่แล้วก็มีเครือข่ายช่างเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยเขาบอกว่าอยากจะให้ช่างของเขาเนี่ยมาดวลกับ
ใช่ ใช่ครับ ใช่
พี เอส ไอ เชียงใหม่เหลือเกิน
ครับยินดี
ฉะนั้น พี เอส ไอ ทำได้ทุกอย่างยกเว้นขัดใจลูกค้านะฉะนั้นถ้า
ครับถูกต้องครับ
request มาเราจัดให้ทันที
อ่าใช่ครับ
และวันนี้ฮะคนที่จะมาดวลกับพี่ลงฮะเขายืนรออยู่ตรงนี้แล้วนะฮะน้องหนุ่มนะฮะช่างติดตั้งอิสระของเราสวัสดีครับสวัสดีครับ น้องหนุ่มครับวันนี้มั่นใจแค่ไหนที่จะมาดวลเกมกับพี่ลงคิดว่าชนะไหม คิดว่าชนะนะ มันเล่นกันสอง สองในสามอ่าสองในสามเกมคิดว่าชนะ สองศูนย์ เลยไหม สองศูนย์ <laughs> พี่ลงยอมไหม
ไม่ยอมอยู่แล้ว
เออไม่ยอมอยู่แล้วนะครับถ้าอย่างนั้นแล้วอันนี้ถือว่าไม่ใช่ที่ของเราเราให้พี่ลงเลือกบ้างดีกว่าเออเอา
ได้เลย เอาเอานี้เลย
เอาอันนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ เอาไหมเห็นด้วยไหมเห็นด้วยนะคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับและเกมที่พี่ลงกับน้องหนุ่มจะต้องดวลกันคือเกมปลายทางฉิมพลีฮะเราไปดูกันนะฮะว่าปลายทางฉิมพลีกติกาและรายละเอียดจะเป็นยังไงไปฟังจ้ะ
ปลายทางฉิมพลี ใช้มือเดียวเลียงลูกแก้วบนฟุตเหล็กจากจุดที่กำหนดให้ เพื่อไปลงหลุมตรงปลายฟุตเหล็กให้ได้ ใครลงก่อนถึงลูกเดียวชนะสิครับ
คุณผู้ชมครับและหลังจากปลายทางฉิมพีของเรานะฮะให้ซ้อมกันเรียบร้อยแล้วนะฮะน้องหนุ่มกับพี่ลงไล่เก็บลูกกันจนชินแล้วนะฮะตอนนี้เกมพร้อมที่จะเริ่มแล้วนะครับประจำที่เลยฮะแต่ว่าอันนี้เป็นศึกกระชับมิตรคุณผู้ชมถึงแม้อย่างไรก็ตามแต่นะฮะถึงจะเป็นการแข่งขันก็ตามทั้งคู่จับมือกันก่อนครับ อ่านี่ฮะเดี๋ยวดูกันนะเดี๋ยวดูกันนะฮะน้องหนุ่มห้ามหันหน้าหนีกล้องนะครับต้องอยู่ตรงนี้เท่านั้นนะฮะโอเคไหมฮะ ถ้าพร้อมแล้วนะครับไปทางฉิมพียกที่หนึ่งฮะระหว่างน้องหนุ่มกับพี่ลง นี่นี่ยังไม่เริ่มเลย สั่นสู้ใช่ไหมครับครับผมถ้าสั่นสู้แล้วยกที่หนึ่งไปฮะ คุณผู้ชมครับตอนนี้ต้องต้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย พี่ลง ดู ความนิ่งความนิ่งของเขานี่ดูดูดูของพี่ลงกำลังจะเจาะและและและโอ้โห มัน <laughs> กลับที่เดิม เมื่อกี้ไปเสียเที่ยวมากเลย เปลืองน้ำมันเปล่าๆนะฮะดูดูของน้องหนุ่มอุ้ยนี่ถ้าน้องหนุ่มได้ก่อนนี่ฮาเลยนะ โอ้โหแล้วดูของพี่ลงครับดูความนิ่งของเขานะคุณผู้ชมคือขอบมันนี้ไม่มีอะไรกั้นกั้นกั้นไว้เลย ครับคุณคุณเรียบร้อยฮะคุณผู้ชมครับ พี เอส ไอ เชียงใหม่นำไปแล้ว หนึ่งศูนย์ ฮะโดยน้องหนุ่มของเรายืนเก็บลูกอยู่ข้าง <laughs> น้องหนุ่มจะมาเดาะลูกแก้วเล่นใช่ไหมคุณผู้ชมครับยกที่สองฮะไปเลยฮะ อันนี้นะครับถ้าพี่ลงชนะเนี่ยนะฮะน้องหนุ่มจะเสียใจมากเลยนะครับเพราะว่าอุ้ย มือคุณผู้ชมแล้วดูดูของพี่ลงดูของพี่ลงอื้อหือแต่ว่ายากก็ยากง่ายก็ง่ายครับคุณผู้ชมมาเกมนี้นะแล้วดูของน้องหนุ่มอื้อหือวิ่งมาเหมือนคนเมาเลยนะ เหมือนรถยางแตกเลย แล้วมันจะแหลบออกมา ก็ก็ ก็ไม่ลงถึงแล้วถอยกลับมา โอ้วันนี้น้องหนุ่มมาแข่งเขย่าเซียมซีใช่ไหม อุ้ยปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ คุณผู้ชม แต่ว่าน้องหนุ่มยังยิ้มสู้นะไม่ไม่ไม่โอ้ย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 แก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  เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับเรียบร้อยครับโอ้น้องหนุ่มสุดยอดนะใจเขาสู้จริงแต่ความนิ่งฮะคุณผู้ชมอย่างที่บอกฮะเรื่องของจังหวะและความนิ่งเท่านั้นเลยนะฮะอันนี้ถ้าจะบอกว่าไม่มีใครทำได้คงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าพี่ลงเชียงใหม่ทำไปแล้วสองเซตรวดครับคุณผู้ชมครับและน้องหนุ่มของเรานะฮะถึงเป็นช่างอิสระก็จริงแต่เผื่อว่าในเชียงใหม่นี้นะมีคนอยากจะใช้บริการของเราเนี่ยเบอร์โทรอะไรจ๊ะ
ติดต่อที่เบอร์โทร ศูนย์แปดหนึ่ง สองแปดแปด สี่สองห้าเก้าครับ
ครับผมและน้องหนุ่มก็จะไปยืนมือสั่นนี่ด้วย แต่สั่นสู้เนาะแต่สั่นสู้นะฮะคุณผู้ชมครับสุดท้ายนี้นะฮะต้องขอบคุณมากๆเลยเป็นพิเศษอีกครั้งหนึ่งแล้วกันกับนครพิงค์แซดเชียงใหม่ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำให้เรานะฮะ พี เอส ไอ High Speed สายนำสัญญาณ อาร์ จี หก อันนี้สปอนเซอร์หลักไม่มีเขาเรามาไม่ได้เลยนะจ๊ะเนี่ยและ พี เอส ไอ และ และอมรินทร์ทีวีฮะเดี๋ยวจะแจกเสื้อสวยๆเพื่อเป็นรางวัลปลอบใจให้น้องหนุ่มด้วยนะฮะทีวี สร้างสุขช่อง พี เอส ไอ สามสิบ นะจ๊ะเดี๋ยวเทปหน้าฮะเรามาดูกันว่าผมจะไปยืนอยู่ที่ภาคไหนจังหวัดอะไรแล้วก็ได้เล่นเกมแบบนี้หรือเปล่าวันนี้เราสามคนลาไปก่อนสวัสดีครับ โชว์ดิน้องหนุ่มโชว์อีกทีนะโชว์อีกรอบไหม